บ้านสีแดง พยาบาลทำสวน แล้วก็ บ้านสีฟ้า บ้านสวนหมู่กี้สองศูนย์สองศูนย์ สวัสดีไปพร้อมๆกันทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอขยับ กล้องนิดนึง อ่ะ มาตามสัญญานะคะ จะมาแชร์คลิปวิธีการขยายพันธุ์แล้วก็ปลูก rosemary นะคะ เป็นสมุนไพรของฝรั่งนะคะ แต่ว่า ร้านอาหารหรูๆหรือว่า คาเฟ่ทั่วๆไปเราอาจจะ เคยเห็นอยู่ แต่บางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร บางคนก็บอกเอ๊ะกินได้หรือเปล่านะคะ คนไทยจะคุ้น ซะส่วนใหญ่เป็นใบสะระแหน่เนาะ หรือใบมิ้นท์ที่ตกแต่งเครื่องดื่มหรือว่า จานอาหารนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารฝรั่งอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเนี่ย อันนี้คือ rosemary นะคะ เป็นสมุนไพรฝรั่งนะ ต้นกำเนิดเข้ามาจากโน่นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ไม่ใช่พืชสมุนไพรของไทยนะ เขาจะขึ้นตาม ชายฝั่งทะเลหรือว่าตามภูเขา ที่มีความแห้งแล้งนะคะ ก็คือเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะ หน้าฝนเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง ถ้าปลูก outdoor กลางแจ้ง แดดร้อยฝนร้อยนี่ก็ต้อง บางทีฝนตกติดต่อกันหลายวันก็ต้องเก็บเขาเข้าร่มหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าได้ความชื้นสะสมมากเกินไป เขาก็จะเกิดปัญหาเชื้อราตามมาเนาะ รากเน่าโคนเน่าอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า rosemary นี่ก็กลิ่น แล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวคุณผู้ชม ถ้าใครไม่คุ้นก็จะอาจจะคิดว่าฉุนๆนะคะ เหมือนเหมือนเราตอนที่เรายังไม่คุ้นกับกลิ่นออริกาโนที่ใส่ในพิซซ่านะเนาะแรกๆเราก็จะเอ๊ะทำไมเขาใส่ฉุนๆ สมัยที่เราเริ่ม หัดกินพิซซ่าใหม่ๆนะ แต่พอเราคุ้นไปแล้วก็เออหอมดีอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาใส่ในหลังๆก็เอามาใส่ใน อ่าท็อปปิ้งอ่า ปังอบกระเทียมนะ สูตร homemade ที่เราทำนี่ก็ใส่ออริกาโนลงไปหน่อยก็รู้สึกมันหอมดีนะคะ อ่า อันนี้เขาก็เป็น พืชสมุนไพร ของฝรั่งนะคะ ใช้ตกแต่งจานอาหาร เป็นสเต็ก เป็นเมนูฝรั่งนะ แล้วหรือว่าเป็นเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อ อ่าเพื่อความสวยงามแล้วก็เพิ่มกลิ่นนะคะ ก็จะมีกลิ่นอโรมาเฉพาะตัวอย่างที่บอก แล้วก็ อ่าเป็นสรรพคุณด้านสมุนไพรก็จะมีสาร phytonutrient อาจจะคุ้นๆนะ ก็คือ อ่า จะช่วยนะคะเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ก็จะทำให้เราแบบถ้ารับประทานบ่อยๆเนี่ยก็จะจะทำให้เราแข็งแรงมีภูมิต้านทานที่ดีอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ย จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ อ่าถ้าเราเด็ดใบเขาเนี่ยสักกำมือน้อยๆไปวางไว้ข้างหมอนข้างอะไรอาจจะหลับง่ายขึ้นนะคะ ก็จะช่วยผ่อนคลายด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะยืดเยื้อยาวนาน เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นกระถางที่เพิ่งซื้อมือซื้อมาจากเมื่อวานนะคะ กัดฟันซื้อ แปดสิบเก้า บาทจากห้างใหญ่นะคะ จริงๆ ถ้าสั่งซื้อออนไลน์ก็อาจจะถูกกว่านี้ แต่ว่ามันก็ต้องรอหลายวันนะ สองสามวัน แล้วก็มีค่าขนส่งอีก แล้วก็อ่ะเฉลี่ยแล้วก็เท่าๆกันนะ รวมค่าส่งอันนี้ก็ แปดสิบเก้า บาท ถ้าเขาขายอ่ะเป็นใบสด แต่มันจะเขาตัดเป็นกิ่งเนี่ย กิ่งแค่สองนิ้ว สองนิ้วไม้บรรทัดนะคะ ขาย อ่า ดูราคาที่เชลฟ์เมื่อคืนนี่น่ะ ใครโทรมาเนาะ อ่ะ เพื่อนโทรมาถามเรื่อง <laughs> ลงทะเบียนเงินหมื่นดิจิตอล ดิฉันก็ยังไม่ลงเลย โหลดแต่แอปทางรัฐ เอ่อ ต้องไปโหลดใน Play Store นะคะ ห้ามไปกดลิงก์โหลดนะ มันก็อาจจะมีมิจฉาชีพเนาะ ถือเป็นโอกาสทองที่จะ <laughs> ล่อลวงแฮ็กข้อมูลเราไปนะคะ ระวังนิดนึงนะ อ่า ถึงไหนละ เอ่อ เนี่ย rosemary นะคะ เสริมภูมิต้านทานนะ <laughs> ก็ควรจะปลูกติดบ้านติดครัวไว้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ดูใน shelf เนี่ย สี่สิบห้ากรัมเนี่ย เอ่อ ห้าสิบกรัมเนี่ย สี่สิบห้าบาท ก็แสดงว่าร้อยกรัมเนี่ย เก้าสิบบาท ตกกิโลหนึ่งอ่ะ ใบสดๆนะคะ ถ้าชั่งขายเป็นกิโลก็คือกิโลละเก้าร้อยบาทนะคะ เออ เขาก็มีค่อนข้างจะมีมูลค่าไม่ธรรมดาอยู่ อ่ะ เราก็จะมาขยายพันธุ์ไว้เนาะ เพื่อการค้าหรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ที่แน่ๆ เขาก็สวยดี เขามีดอกด้วยนะคะ สีม่วง ม่วงคราม ดอกคล้ายๆ เห็นในรูปนะ คล้ายๆ อ่า ดอกผักขะแยง อ่า ประมาณนั้น คล้ายๆ ดอกผักขะแยง ผักขะแยงน่ะ ผัก เอาไม่ใช่ผักขะแยง ผักขะแยงนะคุณผู้ชม เออ คนอีสานก็จะรู้จักดีเนาะ แต่ว่าไม่ค่อยออกดอก ไม่ค่อยเห็นดอกว่างั้นนะ ด้วยภูมิประเทศภูมิอากาศ ภูมิอากาศที่เขาเคยอยู่เมืองนอกใช่ไหม ปลูกที่เมืองไทยอาจจะออกดอกยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เราก็ใช้ประโยชน์ที่ใบเขานะคะ อืม ก็มีกลิ่นหอมดี กลิ่นคล้ายๆอะไรเนี่ยนะ คิดไม่ออก ทะแม่งทะแม่งอยู่ อืม อ่ะ อ่ะ คุ้นๆอยู่เนี่ย ทีนี้ซื้อมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนกระถางให้เขานะ อันนี้เป็นกระถางไซส์หกนิ้วนะคะ เราก็จะเพิ่มเป็นสองเท่า สักแปดถึงสิบนิ้ว ดูซิไปเตรียมกระถางก็เตรียมมาไซส์เดียวกัน <laughs> สมองเสมอไปหมดละ เราก็จะเปลี่ยนเพื่อให้ขยับขยายบ้านให้เขา ให้เขารากเขาเดินได้เต็มที่กว่านี้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เอ่อ เขาก็ไม่ได้ชอบพื้นที่ เอ่อ คือกระถางใหญ่เกินตัวมากมาย เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เอ่อ เขาจะชอบไม่ใช่ค่อยชอบความชื้นเท่าไหร่เนาะ ความชื้นก็ถ้ามันสะสมมากๆกระถางใหญ่ เอา concept ง่ายๆ คุณผู้ชม concept ก็เหมือนการปลูกเลี้ยง พวก ไม้อวบน้ำหรือว่ากระบองเพชร เอาง่ายๆ ประมาณนั้นเลยก็คือดินนี่ก็คือร่วนปนทรายระบายน้ำดีมีอินทรีย์วัตถุบ้างนะคะ คือไม่ต้องเยอะมากมายนะ เพราะว่าอินทรีย์วัตถุนี่ก็ต้องเลือกนิดนึง ถ้าเป็นแบบมูลวัวเนี่ย บางคนเขาจะไม่ผสมลงไปในดิน เพราะมันจะเก็บความชื้นว่างั้นนะคะ ก็ค่อยๆโรยหน้ากระถางให้เขาดูดซึมไปทีละน้อย หมดแล้วค่อยเติมใหม่อะไรประมาณนี้นะ เออประมาณนั้น peat moss อะไรนี่อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับ rosemary เพราะว่าเขาเก็บความชื้นได้ดีเนาะคือไม่ต้องผสม ถ้าจะให้โปร่งก็เป็นพวกเพอร์ไลท์ หรือหินภูเขาไฟเบอร์เล็กอะไรเงี้ยถ้าจะทำให้ดูดีมีไฮโซขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ถ้าสูตรบ้านๆก็คือของเราจะเป็นดินปลูกสำเร็จนี่แหละนะคะ ผสมแกลบนะคะ แกลบเก่าหรือแกลบดิบน่ะ ดินสักอาจเป็นดินสักสามส่วนเนาะแกลบสักหนึ่งส่วนทราย ไม่ว่าทรายหยาบทรายละเอียดนะคะ สักอีกสักหนึ่งส่วนนะ เอ่อ ก็เท่านี้ที่เหลือก็เป็นอินทรีย์วัตถุ คุณมีปุ๋ยมูลไส้เดือน เอ่อหรือว่าปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดก็ผสมลงไปนะคะ เนาะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวขออนุญาต หยุดวิดีโอไว้แล้ว เดินไปเอากระถางไซส์ใหญ่มาก่อนนะคะ เดลิเวอรี่มาส่งของอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้ ช็อปกระหน่ำ แต่เป็นหลักพันและเป็นของใช้ที่เราคิดว่าน่าจะมีติดบ้านนะคะของจำเป็นอ่ะ โอเค ถึงไหนละ อ่ะขอดื่ม ชานมก่อนแล้วกัน เดินไปเดินมาคอแห้ง ชากาแฟสูตรนมสดนะคะ อร่อยได้สุขภาพ จากร้านเราเองนะ บ้านสวนมุกกี้นะคะอ่ะ เออ จริงๆอะเนาะเวลาเขาปลูกอะเขาใส่กระถางสีขาวเนี่ยจะสวยๆดูดูผู้ดีนะ <laughs> เรามีอันนี้เรามีสีแต่ก็มีอยู่เป็นสีสีเทานะคะอ่อนๆนะแต่ว่ามัน ไซส์จะใหญ่อันนั้นมันสิบสองนิ้วอันนี้เอา หก อันนี้สิบ ถึงสิบนิ้วไหมอ่ะ อันนี้หกนิ้วหก หกบวกสี่เป็นสิบอ่ะอันนี้สิบนิ้ว ก็คือรองก้นกระถางด้วยอ่าสแลนเก่าๆหรือเป็นตาข่ายพลาสติกเศษก็ได้นะคะไม่ต้องไป หาซื้ออะไรใหม่นะหาเก็บเก็บเอาตามบ้านนี่แหละแต่เราก็ไม่ได้รองเป็นใบไม้ปกติปลูกผักทั่วไปก็จะเป็นเอาใบไม้ เศษใบไม้พืชสดเศษใบไม้แห้งมารองเพื่ออนาคตให้เขาเป็นคลังอาหารเนาะเขาย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยทีนี้มองว่ามันอาจจะเก็บความชื้นนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเขาจะมีปัญหารากเน่าโคนเน่าได้ง่ายโดยเฉพาะหน้าฝนนะเราก็เลยลองเป็นก้อนกรวดนะ ก้อนกรวดเล็กๆเก็บรอบบ้านนี่ค่ะ ถ่านมันก็จะเก็บความชื้นอยู่นะเวลามันอมน้ำก็ ก็เลยค่อนข้างจะดูดความชื้นอยู่ก็เลย ตอนแรกจะใส่ถ่านก็เลยอ่ะเป็นก้อนกรวดหรือใครไฮโซหน่อยก็จะเป็น หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ๆนะคะ อ่ะของเราก็มีอยู่แต่ว่า เปลือง <laughs> แพงเก็บไว้ก่อนก็รองไปพอประมาณเนาะพอปิดเนี่ยไม่ให้ดินรั่วไหลหลังจากนั้นก็ อ่าใส่ดินเข้าไป เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางก่อนเนาะ เปลี่ยนกระถางก่อนแล้วค่อยตัดอ่า ตัดเข้ามาชำเป็นการขยายพันธุ์ แล้วเดี๋ยวค่อยรดน้ำตามทีหลังนะคะ ดินก็ค่อนข้างมีความชื้นประมาณหนึ่ง ก็อย่างที่บอกนะ อันนี้เป็นดิน ดินหมักดินของเราหรือดินถุงสำเร็จนะ สามส่วน ก็ผสมทรายลงไปหน่อยสักหนึ่งส่วน แต่อันนี้เป็นดินดินเก่าหลังสมัยปลูกไอ้ อันนั้นอ่ะอู้มีไส้เดือนด้วย เกษตรอินทรีย์ก็จะมีผลพลอยได้นะ ไส้เดือนก็จะชอบมาอยู่ แล้วก็ผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนให้เรา ก็จะทำให้คุณภาพดินดีขึ้นเนาะ ช่วยพรวนดินด้วย พืชก็รากเดินดีแข็งแรงอ่ะ อ่า มันจะมีสมัยทำสวนสวนถาดเนาะ อันนี้เก่าๆแล้วก็เอาดินเก่ามาใช้ ทีนี้มันก็จะเป็นทรายนะคะ ก็จะมีทรายปน มีไอ้แท่งคาร์บอน แท่งถ่านอะที่ใช้ในบ่อปลาน่ะ คุณพ่อบ้านเขาไม่ใช้แล้ว แล้วก็ เอามารองสวนถาด ก็เลยเอา มันก็จะมีผสมปนปนมาด้วยเนาะ ก็ไม่เป็นไร ความชื้นประมาณนึง แล้วก็อาจจะ ยังไม่ต้องรดน้ำเขา เดี๋ยวเขาฟื้นตัวรากเริ่มเดินแล้วเราค่อย ใส่อินทรีย์วัตถุทีหลังพวกปุ๋ย หมักปุ๋ยนั่นต่างๆนะคะ ของเรา อ่า ทีนี้ก็เอากระถางมาเทียบเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณให้มันตั้งแล้วมันเสมอขอบ เอ่อ บ้านใหม่นี่นะ กระถางใหม่นี่ เดี๋ยว ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ ดื่มชาก่อน อ่า คลิปนี้อาจจะยาว non stop นะคะ จะไม่ไปนั่งตัดต่ออีกแล้วนะ เสียเวลานะคะ แล้วก็มันเรียวไปเลยเนาะ ต้องใช้เอฟเฟกต์อะไรมากมาย ธรรมดาบ้านๆ เข้าใจง่ายๆ ทำตามได้เลยนี่แหละ อ่ะ จริงๆก็ น้ำซะเยอะนะ จริงๆ อ่ะ เอา เอาเนื้อๆเนาะทีนี้เนาะ ก็ถอดกระถางออกมา อันนี้เราอย่าเพิ่งรดน้ำนะ ตอนที่จะเปลี่ยนกระถางเนี่ย ผักต่างๆเหมือนกันนะ ดินมันจะ มันจะร่วงหล่นนะคะ ดินมันจะ มันจะบีบ ถ้าเป็นถุงก็บีบนิดนึง บีบกระถางนิดนึง ดินมันจะ เกาะไม่เกาะกันอ่ะ อ่า เนี่ย เนี่ยจะออกง่าย เนี่ยรากเขาเดินพอสมควรนะ เขาก็ใช้เวลาเลี้ยงพอสมควรนะ แปดสิบเก้าบาทก็โอเคอยู่ เพราะว่า เรา คาดหวังว่าเราจะมาเนี่ยค่ะ เราจะมา ขยายพันธุ์เขาอยู่แล้วเนาะ เอ่อ อ่า ทีนี้เราก็เติมดินลงไปเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวขอเวลาเติมดินในส่วนรอบๆนี้ให้เต็มก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ เติมดินเรียบร้อยนะคะ ก็กระแทกกระทันลงหน่อยเนาะ ให้ดิน อ่า ลงไปเติมช่องว่าง มันเต็มๆนะคะ ก็ไม่ต้องอัดแน่นอะไรมากมายนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็วางให้มันอยู่ center นะ เวลาวางก้อนตุ้ม ไอ้ต้นไม้นี่ เดี๋ยวดินมันมีความชื้นอยู่นะคะ เราก็จะยังไม่ได้รดน้ำอะไรมากมายนะ เดี๋ยวค่อยเอาไปตั้งวางแล้วก็ค่อยรดน้ำคือโดยธรรมชาติของเขา rosemary เนี่ยเขาบอกว่าชอบอยู่ กลางแจ้งแดดจัดนะ ก็ดูจากชัยภูมิบ้านเกิดเมืองนอนเขาก็อยู่ชายฝั่งทะเลใช่ไหมคะ มันจะประมาณประมาณ ต้น ใบเสมาหรือกระบองเพชรในทะเลทราย อาจจะไม่ขนาดนั้น อาจจะไม่แห้งแล้งขนาดนั้น แต่ว่า เราก็ไม่เคยเห็นเนาะแบบไปเมืองนอกไปเดินชายทะเลแล้วไม่เคยเห็นไอ้เนี่ย ก็อาจจะขึ้นประมาณนั้นแหละนะ ตามทฤษฎีเขาว่าประมาณนั้น ก็คืออยู่ในที่แล้งได้ ความชื้นน้อยได้ หรือภูเขา ที่มันแล้งๆอะค่ะ ภูเขาหินปูนภูเขาอะไรนี่แหละเขาว่าอย่างนั้น ก็เหมือนเคยเห็นต้นกระบองเพชรไอ้ต้นลิ้นมังกรที่อยู่ขึ้นตามภูเขาแถว อ่า ออสเตรเลียบางพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะก็อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวพูดไปก็จะยาว คือเขาไม่ค่อยชอบน้ำทีนี้ อ่าเราก็เลยไม่ได้เอาน้องเดือนมาใส่ไส้เดือนนะคะ <laughs> ปกติปลูกต้นไม้นี่จะเอาไส้เดือนลงไปใส่ไปด้วยสักหยุมหนึ่งให้เขาเป็นชุมชนไส้เดือน เพื่อที่เขาจะได้อ่าขยายพันธุ์ในนี้นะแล้วก็จะได้ เป็นพนักงานสร้างปุ๋ยมูลไส้เดือนของเราช่วยพรวนดินให้พืชรากเดินดี แต่ว่าอันนี้เราจะไปตั้งวางที่กลางแจ้งที่แบบลองดูนะตามทฤษฎีนะแดดจัดเลยนะคะ ก็คือวางแดดร้อยฝนร้อยแต่ฝนตกติดต่อกันก็คือ เอาเก็บเข้ามาในร่มหน่อยเพราะเดี๋ยวความชื้นจะเยอะเกินไปเดี๋ยวจะรากเน่าโคนเน่าเนาะโอเคเนาะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราเราก็จะ แนะนำวิธีการขยายพันธุ์นะคะเขาก็บอกว่าวิธีการขยายพันธุ์ก็ได้สองอย่างคือเพาะเมล็ด หลังจากที่เขาเป็นดอกเนาะเป็นดอกก็จะติดเมล็ดดอกร่วงโรยก็จะเป็นเมล็ดเอาตรงนั้นไปเพาะซึ่งน่าจะใช้เวลานานอยู่อีกวิธีหนึ่งที่เร็วกว่านั้นก็คือการปักชำกิ่งนะคะ ซึ่งถ้ามันยาวเนี่ยประมาณคืบหนึ่งเนี่ยเราก็จะตัดนะคะตัดครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ตัดได้เดี๋ยวเขาก็แตกเป็นทวีคูณนะ เออเราก็จะตัด สักประมาณนี่เกือบสิบเซนนะคะ ตัดสักประมาณ อ่าสิบเซนนี่แหละอ่า อ่า เนี่ย ไอ้ที่ เนี่ยตัดแล้วก็เนี่ยให้มันมีมีตาลูดออกมาสักประมาณเกือบสองเซนนะคะนี่ลูดออกมาแบบเนี้ย หอมหอมเดี๋ยวเราอันนี้เราก็เก็บไว้เดี๋ยวไปล้างแล้วก็ไป แต่งจานอาหารได้เนี่ย <laughs> หรือว่าจะไปวางไว้หัวเตียงก็ได้อันนี้ก็แช่น้ำอันนี้น้ำเปล่าเป็นน้ำฝนได้ยิ่งดีนะผสมเครื่องดื่มชูกำลังไปหน่อยนะเป็นน้ำยาเร่งรากสูตร สามัญประจำบ้านนะคะ อันนี้ก็ตัดเหมือนกัน เนี่ย เนี่ยอย่างนี้นะคะให้มัน มีพื้นที่ที่รากจะเดินออกมาจากตากิ่งเขาเนี่ยนะ ถ้ามีใบมีอะไรมันก็อาจจะเน่าจะเปื่อยถ้าเสียบลงไปในดินอ่าขอเวลาตัด นี่ออกให้หมดก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ อ่าเรียบร้อยนะคะ ตัดแล้วที่เหลือนี่ก็ อย่าได้ตกใจไปนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็จะแตก แตกแขนงออกมาเหมือนเราเด็ดยอดพืชทั่วไปนะคะเขาก็จะกระตุ้นตาที่อยู่ข้างล่างรอยตัดเนี่ยมันจะแตกเป็นทรงพุ่มออกมานะ เดี๋ยวก็ให้เราได้เลี้ยงดูดีๆเขาก็จะขึ้นมาอีกเหมือนเท่าเมื่อกี้นี้ก็ได้ขยายไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะอันนี้เอาลงก่อนเนาะ ช่วงที่ตัดเนี่ย เขายังเขามีแผลนะเขายังอ่อนแออยู่ก็อย่าเพิ่งออกไปข้างนอกก็ได้นะคะเดี๋ยวจะโดนน้ำฝนโดนอะไรมันก็จะ แผลเหมือนเรามีแผลนี่ไปโดนน้ำมันก็จะติดเชื้อได้ง่ายเนาะเดี๋ยวเป็นเชื้อโรคเชื้อราอ่ะในส่วนของเราตัดออกมา ก็เราก็มาทำการปักชำนะคะ ดินก็เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นี่ หรือจะเอาลองเอาทรายผสมแกลบดำก็ได้นะเอาแค่นั้นก็ได้นะเป็นวัสดุเพาะ อ่า เราก็ลองดูเนาะเราก็เพิ่งปลูกแล้วก็ดูจากทฤษฎีมาดูจากคนอื่นเข้ามา การชำเนี่ยชำแบบบางคนก็ชำแบบธรรมดาเนาะ แต่เขาก็จะเฉาหน่อยช่วงแรกๆว่ามันจะมีการคายน้ำจากใบ บางคนก็ไปควบแน่นอ่าไปใส่ ถุงนะคะควบแน่นไว้ เพื่อลดการคายน้ำให้รากเขาเดินทีนี้ไอ้วัสดุเพาะเนี่ยบางคนเขาใช้พีทมอส สังเกตว่าคนที่ใช้พีทมอสเนี่ยมันจะเป็นเชื้อราเขาก็ เออมันมีช่องหนึ่งเขาทำพีทมอสเขาก็บอกว่าเออก็มีเชื้อราบ้างเขาก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้งก็ไม่ใช่ต้องทิ้งไกลๆเชื้อราจากนั่นแหละคิดว่าน่าจากวัสดุเพาะนะคะพีทมอสเขาเก็บความชื้นดีเนาะ ก็ใช้พยายาม คุณจะใช้อันนี้เลยก็ได้นะ <laughs> วัสดุเพาะนี่ปลูกนี่เหมือนกระบองเพชรเหมือน ไม้อวบน้ำเลยก็ได้นะ ผสมทรายลงไปหน่อยอย่าให้ดินแน่น โอ้ยคลิปมันยาวแล้วผู้ชมเอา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 เป็น สาธิตก็แล้วกันเนาะเอาประมาณนี้ใส่ดิน แล้วก็ เอาไม้นำลงทางลงไปหน่อย แล้วก็เอากิ่งเนี่ย ชำลงไปนะคะชำลงไป ทีนี้ทริคก็คือกดโคนให้แน่น การชำเนี่ยการควบแน่นเนี่ยหรือการชำพืชเนี่ย กดโคนให้แน่นไม่ให้โยกคลอนนะคะ เออ เออ เติมดินลงไปเท่าที่ไอ้ก้านที่เรารีใบออกนั่นแหละนะไม่ต้องเติมลงไปเยอะเดี๋ยวถ้าโดนใบเดี๋ยวใบก็จะเน่า เติมนั่นแหละประมาณ กลบ ส่วนสองเซนส่วนนิ้วหนึ่งอ่ะที่เราอันนี้ลงไปอ่ะประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้ก็ รดน้ำนิดเดียว เป็นการควบแน่นนั่นเองนะหรือหรือถ้าเราไม่ควบแน่นเราก็วางในที่ร่มนะ แล้วก็อย่าปล่อยให้ดินแห้งนะถ้าวางถ้าไม่ใส่ถุงควบแน่นก็หมั่นหยอดน้ำวันละนิดละหน่อยอย่าปล่อยให้หน้าดินแห้ง นะคะไม่งั้นรากเขาเดินไม่ได้ อ่าบางคนเขาก็ทำสองสัปดาห์นะก็รากจะเริ่มเดินสังเกตได้จากจะอาจจะมียอดใหม่แทงออกมาก็คือ ยอดนี้แทงออกมาแสดงว่ารากก็มีการเดินนะสามสัปดาห์เนี่ย น่าจะมองเห็นรากทะลุลงมานี้นะคะถ้าไม่มีความผิดพลาดนะถ้าไม่เป็นเชื้อรงเชื้อรานะ อ่าหลังจากนั้นเดือนหนึ่งอ่ะเดือนหนึ่งน่าจะเต็มนะคะเต็มเนี่ย หรือว่าถ้าเราไปเพาะในถาดหลุมอันนี้ก็เปรียบประมาณถาดหลุมเนาะ เดือนหนึ่งน่าจะสามารถที่จะ ขยับขยายไอ้นี้ได้นะคะรากเขาก็จะเต็มเนาะก็ต้องขยายบ้านให้เขา จากอันนี้กระถางสองนิ้วก็อาจจะเพิ่มเป็นสามนิ้ว สามนิ้วค่อยๆขยายไปนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเขาไม่ได้ต้องการความชื้นมากมายเออคลิปมันยาวแล้วคุณผู้ชมก็ฝาก คลิป <laughs> การ ปลูกเลี้ยงและขยายพันธุ์ rosemary นะคะ ก็คือเป็นสมุนไพรฝรั่งแล้วก็มีสรรพคุณในด้านของการเสริมภูมิต้านทานนะคะแล้วก็สวยงามนะให้กลิ่นที่สดชื่นอโรมาผ่อนคลายนะคะฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะทั้งบ้านสีฟ้าบ้านสวนมุกี้สองศูนย์สองศูนย์แล้วก็บ้านแดงพยาบาลทำสวนนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามา ชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างมีอะไรสงสัยหรือเป็นกำลังใจให้กัน จะกดไลค์กดหัวใจกดอะไรที่คุณกดได้นะคะหรือแชร์ข้อมูลไปให้เพื่อนที่กำลังปลูกเลี้ยง rosemary อยู่อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้มีประสบการณ์กับ rosemary นะคะเพิ่งปลูกครั้งแรกนะก็ไปอ่านทฤษฎีมา <laughs> ก็มาแชร์ต่อเดี๋ยวก็ดูว่าจะจะรอดหรือจะร่วงนะคะโอเคนะคะแล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ลาแล้วดูแลสุขภาพนะคะบ๊ายบาย